สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้เราไม่รู้นะว่าเขาเป็นอะไรนะ นี่หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวด ช่องเดโชสุขอิน มัมรีข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน ตามไปหาซื้อติดต่อได้ เนี่ย เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะเราไม่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญด้านการปลูกหม่อนอยู่แล้วจะต้องถาม <coughs> ผู้รู้น้องหนวด ดูซิว่าเป็นอะไร มันเป็นแบบนี้ ต้องรีบตัดออก มันใช่ โรค มันมีหลายโรค โรครากเน่า ใบ อะไรอีก ตัดออกดีกว่า ตัดออกให้หมดเลย เดี๋ยวกัน ไม่แน่ใจเป็นโรคอะไร ใครรู้ก็ตอบหน่อยนะจ๊ะ ใครผู้รู้ก็ช่วย บอกหน่อย ต้องตัดทิ้ง เดี๋ยวเขาจะลาม เนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้อะหนอนไหมใช่หนอนไหมขี้หนอนหนอนกินเหรอ นี่มันตัวหนอนอะไม่รู้ตัดก่อน
ต้นอะไร
พอดีก่อน
Morning
Good morning เนี่ยใบหม่อนมีปัญหาเนี่ย เนี่ยดู
อ๋อสวยดี
สวยดีนะ ใบฉลูป้าบอกสวยดี แต่เราเอาไว้ไม่ได้นะเนี่ยดูสิเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเราต้องตัดทิ้งหมด เนี่ยหนอนหนอน น่าจะเป็นเกี่ยวกับหนอนนี่แหละ ดูดิ มันกินจนหมดเลยชัวร์ละหนอนแย้วแย้วแย้วหนอนกินนะ แบบนี้คือหนอนแล้วล่ะ เห็นตัวแล้วด้วย เอาตัดออกไม่ให้เหลือ ดูดิ ก่อนที่จะลาม ตัดออกก่อน มันจะได้ไม่มีใบกิน เอาใบออกก่อน ช่วยชีวิตก่อน ช่วยชีวิตหม่อนของน้องหนวดก่อน เพราะต้นนี้เป็นต้น เราจะเอามาทำพันธุ์ เดี๋ยวเราจะตอนกิ่งต่อโหดูดิ ตกใจมากเลย มันไวมาก อีเหมียวเหมียว อืม ปีนละ
แสดงว่าหนอนนี่ไม่ไม่เป็นประโยชน์กับต้นไม้
ใช่ มันก็ไม่เป็นประโยชน์กับต้นไม้ มันเป็นศัตรูพืช หนอน
เอาไหนบอกว่า ผักที่โดนหนอนกินดี
เอออันนั้นอันนั้นปลอดภัยปลอดภัยปลอดสารพิษ มันเป็นศัตรูพืชนี่ไงเจอตัวแล้วเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะขนลุกไหมนี่เพียบเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดการฉีดเลยหนอนหนอนหนอนรู้รู้แล้ว เต็มเลย เต็มเต็มเต็ม เดี๋ยวเอามาฉีดก่อนเอานี่เรามีน้ำพืชขมอยู่ พวกหนอนพวกแมลงไม่ชอบอยู่แล้ว อู้ดูมันสิมาจากไหนกัน แต่อันดับแรกเดี๋ยวเราจะตัดออกให้หมดก่อน ดู
ที่โคนต้นดู
เต็มไปหมดเลยดูสิเนี่ย หนอนบุกครับหนอนบุก ปกติหนอนนกนกจะช่วยนะนกจะช่วยเก็บกิน เดี๋ยวก่อน รู้แล้วรู้สาเหตุละ อึบ อย่างที่บอกเราไม่มีประสบการณ์นะ
บราซิลชนะสองศูนย์เลย
โอเค นี่ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ พืชผักขมๆ โอ้โห
เสียดายเซอร์เบียอุตส่าห์นำสามหนึ่งมาให้
อืมต่อไปเราพูดเรื่องบอลพูดเรื่องบอล
แคเมรูน
โอเคนี่เดี๋ยวเอา อันนี้ น้ำน้ำหมักขิง ฉีดก่อนนะ ไม่ตายหรอก น้ำหมักขิงไม่ได้เดี๋ยวจะต้องจัดการด้วย นี่เลย น้ำหมักขี้เหล็ก ใบขี้เหล็ก ฉีด สาดก่อนเลยค่ะอ่ะผสมน้ำก่อน เขาเป็นพิษอ้าวราดลดลงมา ราดลงมาเลย ตามต้นน่ะเต็มต้นเลยโอ้โหนี่ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้เออแบบนี้ดี อืม อันนี้แหละผสมน้ำ ยังไงก็ไม่รอด เนี่ยยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวก่อน ค่อยๆบองค่อยๆค่อยๆเบิ่งไป อืมเอาแค่นี้พอแล้วผสมน้ำมันเป็นพิษ อ้าว ลดรากตั้งแต่โคนเลย ยอดยอด โอ้ย เพิ่งจะ เพิ่งจะเคยเจอเป็นครั้งแรกเนี่ย ดูเด้ดูเด้ เดี๋ยวจัดการก่อนนะจ๊ะ ตัดแต่งกิ่งไปเลยดีไหม เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่เพราะรากเขาแข็งแรงอยู่ อ่ะเอาอีกหน่อยนึง ไอ้พวกนี้จะมีน้ำหมักอยู่ เอาล่ะ ตอนแรกไม่รู้ ทำไปทำมารู้แล้ว อุ้ยขนลุกขนพองสยองเกล้าวนะจ๊ะ ใจร้ายจริงๆช่างร้ายเหลือทน นอนอะไร ไร้ความปราณี ช่างร้ายเหลือดี ภูตผีตนใด สิงใจเธอนั้น ร้ายจริงๆ ศัตรูพืช ปลอดสารเนี่ยปลูกผักแบบปลอดสารก็งี้แหละพวกเรา เนาะทำใจ เผลอไม่ได้เฮ้ยมันกินเร็วมากอะ ฮะ ไม่เร็วได้ไงมันบุกมาขนาดนี้ เนี่ยบุกบุกมาขนาดเนี้ย กระดะกระดึบกระดึบเลย ปกติเราจะมีนก คอยจัดการหนอนนะ แต่ทีนี้ นก เขา เจอพวกแมวไง เห็นป่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหายใจไม่ออกเขาได้รับพิษ มันระบบนิเวศมันเสียไปบางที แมวมา ไล่กินนก นกไม่อยู่มาจับหนอน อืม ยึกยือ เขาได้รับสารพิษจากพวกน้ำหมักเขาก็ไม่รอดแล้วล่ะ กระดึกกระดึก เดี๋ยวสักพักก็ สิ้นชีวิต เยอะมากเลยนะเนี่ย ตาไม่ดีไง มองไม่เห็น เต็มเลย หล่นลงมา อึเดี๋ยวริดใบออกหมดดีกว่า จัดการก่อน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ ทุกช่องเลยช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้ความรู้พวกเราหมด ใครที่ยังไม่ได้ทำช่องก็ทำเลย ทำเดี๋ยวนี้หูใบใหญ่ดีไหม ไต้หวันสตรอเบอรี่ได้ชิมไปแล้วหวาน เราถึงต้องพยายามขยายพันธุ์ให้ได้ ลามไปต้นอื่นไหมเนี่ยหรือหนอนชนิดนี้ชอบกินแต่ใบหม่อน เอา วางไว้เนี่ย คงไม่ลามไปที่อื่นนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดการหนอนก่อน แค่นี้นะ